อ่ะโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาเลือก Hidden Story ประจำวันนะครับ พี่เตรียมไพ่มา มีใครชอบเล่นไพ่ไหม
เล่นกับตัว
แต่วันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นไพ่เนาะพี่จะมาหา Hidden Story ประจำวันครับ
ครับ
แต่ละใบเนี่ยจะมีน้องๆ พี่แอบฟังมาเรื่องของแต่ละคนเนี่ยมีความแบบว่าหยำเปอยู่ในนั้น มีความแบบว่า ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับน้องๆที่หน้าตาใสๆใช่ไหมบางคนหน้าตาใสๆบางคนหน้ากวนส้นตีนแต่เรื่องราวเขาอาจจะแบบไม่ได้
น่ารักกุ๊กกิ๊ก
น่ารักกุ๊กกิ๊กพี่จะเลือกเรื่องราวจากไพ่ของแต่ละคนในนี้ครับทั้ง 11 คน ซึ่งพี่เองรู้สึกว่าจริงๆเรื่องของแต่ละคนมันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้เพราะว่าเรื่องของคนบางคนเนี่ย มันแสบมาก แต่เขาผ่านจุดๆนั้นมาได้ หรือเรื่องของคนบางคนอาจจะเหี้ยมากแต่เขาก็สามารถ ไม่ทำให้เรื่องเหล่านั้นทำลายเขาจนถึงวันนี้ได้ถูกไหมมีใครอยากพูดอะไรไหมครับ
ไม่เอาเดี๋ยวโป๊ะไม่พูดไม่พูดไม่พูดไม่เอาไม่พูด
อันนี้เก่งอันนี้เก่งอันนี้ จำได้ว่าต้องทำอะไร โอเคเดี๋ยวพี่จะ รวมไพ่ทั้งหมดแล้วให้น้องๆเลือกนะครับ
โจทย์คือ Hidden Story ครับคือมันเป็นแบบว่ามันจะมีความลับของคนคนหนึ่งแล้วความลับนั้นอ่ะไม่รู้ว่าจะเป็นของใครเราต้องคาดเดาไปเองบางครั้งก็เป็นของเราถ้าเป็นของเราก็ต้องแบบว่าโกหกคนอื่นแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่ของเรานะแต่ถ้าเป็นของคนอื่นเราก็ต้องทำแบบให้เป็นของเราแล้วก็ต้องเลือกแบบเลือกด้วยว่าความลับเป็นของใครเป็นทั้งเหยื่อเป็นทั้งนักล่าในเวลาเดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นเห็นนะครับพี่ ใช่คนอื่นก็จับตามองอยู่เนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นทำไมต้องสงสัยกูแม็กกูเป็นอะไรกับกูมากไหม ตา โอเค หันหลัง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 
ไอ้คนนี้แล้วกัน
ผ่านได้ยังฮะผ่านนะคนนี้คือใคร
ผ่านได้แล้วครับ
โอเค ไม่มองนะ ทำไมอ่ะ
พี่เริ่มอยากรู้แล้วว่าเรื่องของเขาจะเป็นเรื่องอะไร
ยากมากเพราะผมโกหกไม่ค่อยเนียนแล้วก็ โดนจับได้ง่ายด้วย
คนคนนี้เขาบอกว่าเคยโดนบูลลี่ จากการถามของครูต่อหน้าเพื่อนทั้งชั้นเรียนนะครับ ว่าเธอเป็นหรือเปล่า เป็นแน่เลย ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เขากลายเป็นโฮโมโฟเบีย จนถึงขั้นเกลียดเกย์ ไปโพสต์ลง Facebook ว่าเมื่อไหร่เกย์และกระเทยจะตายไปหมดโลก พร้อมไหมครับ พี่ละตื่นเต้นอยากดูทักษะของน้องๆจังเลย พี่ว่าเอาทักษะของการโกหกออกมาเอาทักษะของการปั่นคนอื่นออกมาแล้วทำให้ทางบ้านได้เห็นถึงทักษะนี้ ซึ่งมันเป็นทักษะหนึ่งที่จะเอาไปใช้ในการแสดงใช้ในการเอาตัวรอดจากเรื่องเหี้ยๆในสังคมได้พี่ว่า ลองดูนะครับพร้อมไหม